สวัสดีครับผมสกายเองนะครับ ตอนนี้นี่ผมก็ยัง move on ไม่ได้เช่นเคยนะครับ เราก็จะมาวาดอ่ะอ้าวโหจริงดิ โอเคครับเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ <laughs> สงสัยคราวนี้นี่มีแววว่าสวยนะครับอ่ะ <laughs> ก็เหมือนเดิมครับผมก็ยัง move on ออกไม่ได้นะครับ ก็ยังไม่อยาก move ตอนนี้นะครับ <laughs> ก็กำลังคลั่งอยู่นะครับ ก็เรามาวาดกันต่อครับ ตัวนี้นี่ผมจะมาวาดเดนจิกันนะครับอ่าเป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราจะวาดทรงกลมนะครับ แล้วก็มีเส้นจมูกกับเส้นตานะครับ เป็นเส้นตรงแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นโครงเป็นรูปคางนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาก็ให้มันห่างๆจากเส้นตรงกลางซึ่งเป็นเส้นจมูกให้มันเท่าๆกันนะครับ แต่ในกรณีนี้นี่ผมจะให้มันเอียงไปทางซ้ายมือเรานะครับ ทางซ้ายมือเราก็จะมีมีแก้มเนี่ยเข้าใกล้เส้นจมูกมากกว่าทางแก้มทางด้านขวามือเรานะครับอ่าก็จะเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับอ่าแล้วเราก็ขึ้นกรอบตาอย่างนี้เลยนะครับนี่ อ่าแต่ผมจะวาดตาแค่ข้างเดียวนะ เพราะอีกข้างหนึ่งนี่ผมกะให้มันจะถืออ่าถือเลื่อยไฟฟ้านะครับนะมันจะได้เข้ากับคอนเซปต์ เชนซอว์แมน นะครับ <laughs> นี่ภาพนี้นี่คือตอบโจทย์เลยนะครับ ดูปุ๊บต้องวาดเลยครับภาพนี้ อ่าอย่างน้อยนี่ถ้าผมวาดไม่เหมือนเดนจินะครับ มันก็จะเห็นว่ามันถือถือเลื่อยไฟฟ้านะครับ ทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับว่านี่คือเชนซอว์แมนนะครับ ไม่ใช่คนตัดฟืนนะครับ <laughs> เป็นการเบี่ยงประเด็นครับนี่ แล้วนี่คือรอยยิ้มของเดนจินะครับ มันจะออกดูชั่วร้ายหน่อยนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับยิ้มฉีกยิ้มอ่าแล้วฟันก็จะแหลมแหลมนิดๆนะประมาณนี้อ่านี่ครับ นี่ยิ้มอย่างกับตัวตัวร้ายเลยครับ <laughs> เอาจริงๆนะคือผมไม่ได้ไม่ไม่เคยคิดอยากจะอ่านเรื่องนี้เลยนะครับ ตั้งแต่ที่เห็นในตัวหัวเลื่อยไฟฟ้านะครับ หรือตัวเดนจิเองก็แล้วแต่นะผมดูปุ๊บเสร็จผมก็ยังไม่อยากจะอ่านนะครับ คือผมไม่ค่อยชอบนะมันดูแล้วมันมันไม่ค่อยน่าสนใจนะครับในการดีไซน์นะครับอ่าอย่างตัวหัวเลื่อยนี่ผมก็คิดว่าเป็นเวนอมเวนอมผสมเอาเลื่อยไฟฟ้ามาเสียบที่หัวนะครับ มันก็เลยดูเออแหม่งแม่งนะครับ แต่พอหลังจากได้ไปดูเท่านั้นแหละนะครับ <laughs> อันนี้คือฮีโร่ของผมเลยนะครับ <laughs> สุดยอดเลยจริงๆ <laughs> แล้วนี่ก็คือทรงผมนะครับนะเราวาดโครงของผมแล้วเราก็มีทรงผมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะไม่ยากนะครับนี่ทรงก็แบบเป็นทรงผู้เด็กผู้ชายธรรมดานะครับมีเซอร์เซอร์นิดๆนะครับเป็นเส้นๆแล้วนี่คือคอนะครับอ่า หลังจากนั้นนี่คือเส้นไหปลาร้านะครับนี่เราก็จะร่างโครง body ละนี่คือ body อนาถานะครับ แล้วนี่ก็คือแขนท่อนบนนะครับกะกะเอานะครับว่าผมจะให้มันอ่าถือเลื่อยไฟฟ้านะครับนี่คือแขนท่อนล่างนะครับนี่ตัดมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วนี่คือมือนะครับ อ่านี่คร่าวๆนะประมาณนี้ โอเคครับ ตรงนี้ก็อยู่อยู่ช่วงช่วงหลังมันนะครับ เวลาเราวาด anatomy อนาถาเราก็สามารถประยุกต์ได้หลายรูปแบบเลยนะเพราะมันเพราะลักษณะของผมนี่มันไม่ค่อยจะยึดติดนะครับ <laughs> แล้วนี่ก็ประมาณอ่าเป็นที่จับของเลื่อยไฟฟ้านะครับนี่ก็นี่ก็เป็นตูดมันนะครับนี่แบบนี้เลย ปึ๊บตรงนี้ก็จะเป็นมือนะครับ นี่นิ้วมืออ่าข้างขวานะครับมือขวา อ่ากำลังจับตรงอ่าเลื่อยไฟฟ้านะครับ นี่ตรงนี้คือเลื่อยอ่านี่นี่คือมือขวานะครับ อ่ามันจะถูกบังอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปทรงของเลื่อยไฟฟ้านะครับก็จะเป็นก้อนๆนี้ไปก่อนนะครับอ่า เวลาเราจะวาดสิ่งของหรืออะไรเราควรจะวาดเป็นโครงร่างนะครับอย่างไอตัวเลื่อยไฟฟ้านี่ก็จะเป็นแบบก้อนๆเหลี่ยมๆแล้วก็วาดเป็นก้อนๆเหลี่ยมๆนะแล้วนี่ก็ขึ้นไปแล้วเป็นใบเลื่อยนะครับนี่ อาจจะไม่ตรงไม่เติงก็ช่างมันนะครับก็ขึ้นไปก่อนนะครับนี่ขึ้นไปเลย อ่านี่ครับยาวแบบนี้เลย อ่านี่ก็คือลักษณะของใบเลื่อยไฟฟ้านะครับนี่นี่มันก็จะไปแบบไปบังตรงตาของพระเอกเรานะครับ แล้วตัวนี้นี่ผมแถมให้เลยนะครับโปจิตะนั่นเองนะครับนี่มันก็จะเกาะอยู่ตรงด้านหลังตรงนี้นะครับนี่แบบนี้เลยครับเป็นก้อนๆกลมๆก่อนนะครับหลังจากนั้นก็วาดลูกตานะครับกลมๆง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ตัวนี้ก็ไม่ได้วาดยากอะไรนะครับ ฟืบนี่ตาสองข้างนะครับดูให้มันเท่าๆกันนะครับอ่าอย่าให้มันไปสูงเกินหรือต่ำไปนะครับ แล้วนี่คือปากมันนะครับนี่ โปจิตะนี่ก็จะดูคล้ายๆกับอ่าคล้ายๆกับหมาเลยนะครับ <laughs> เป็นเป็นหมาที่มีใบเลื่อยอยู่ติดอยู่ตรงอ่าตรงกลางหน้าผากนี่เลยครับนี่นี่ก็ใบเลื่อยมันเลยนะครับนี่ก็วาดอย่างนี้เลยนี่ให้มันโค้งงอนสวยๆแบบนี้นะครับนี่ อ่าแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วครับ ไม่ต้องยาวมากนะครับยาวประมาณหนึ่ง อ่ากะกะเอานะครับ นี่ เติมแหลมๆครับนี่ เขาเรียกว่าหนามหนามปีศาจ <laughs> อ่านี่คือมือนะครับมันก็จะพาดอยู่ตรงอยู่ตรงไหล่อยู่ตรงบ่านะครับ นี่ นี่นี่มือนะครับมือ กลมๆง่ายๆแบบนี้นะครับฟึบไป พยายามวาดให้มันดูโค้งๆดูนุ่มนิ่มนะครับ นี่ขามันก็จะเกาะเลยนะครับเกาะตรงแขนเลยตรงหัวไหล่ตรงแขนนะครับนี่ อ่า พยายามเกาให้มันโค้งๆนะครับจะได้ดูสวยดูนุ่มนิ่มนะครับนี่แบบนี้ อ่า มันจะอุ้มๆหน่อยนะครับอ้วนๆอุ้มๆนิดๆอ่าตรงนี้ก็คืออ่าที่จับใบเลื่อยด้านหลังของมันนะครับแล้วนี่คือหางนะครับอ่าหางก็จะเป็น อ่าสวิตช์เดินเครื่องนะครับ <laughs> นี่ โอเค อันนี้คือปกคอเสื้อนะครับเราก็มาจะเติมรายละเอียดกันนะครับนี่เติมรายละเอียดเสื้อผ้าของเดนจิกัน แบบนี้เลยนี่ อ่า ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตรง อ่าเสื้อตรงลายเสื้อตรงหัวไหล่นะครับ ก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อของชุดทำงานนะครับ พวกพนักงานออฟฟิศนะครับ แล้วก็พับแขนเสื้อแบบนี้นะครับอ่าง่ายๆนะครับรอยยับก็ยับมั่วนะครับ <laughs> ยับตามจินตนาการตามประสบการณ์ของเราเลยนะครับอ่าส่วนใหญ่มันจะขีดขีดตรงด้านข้างครับ เฉยเฉยเฉียงเฉียงไปอ่านี่ตรงนี้ก็คือแขนนะครับแขนท่อนล่างฟึบ เอามาประกอบกับแขนท่อนบนนะครับตูมตรงนี้ก็คือข้อศอก จัดไปนี่ นี่ พยายามดู ความยาวของแขนท่อนบนท่อนล่างให้มันประมาณเท่าๆกันนะครับดูดูเอาสังเกตเอานะครับ แล้วนี่ก็คือมือนะครับมือก็กำลังจับเลื่อยไฟฟ้านะครับ นี่แบบนี้นะครับง่ายๆครับ นี่คือที่จับนะครับ อ่าก็เติมให้มันดูชัดเจนขึ้นนิดนึงอ่าเพื่อนๆจะได้รู้ว่าผมกำลังจับจับอยู่นะครับ <laughs> นี่แบบนี้อ่า เหมือนไม่เหมือนไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลไปนะครับเราแค่วาดให้มันคล้ายๆที่สุดก็พอนะครับแล้วพอเราวาดคล้ายไปมากๆเข้าเดี๋ยวมันก็เหมือนของมันเองนะครับ ส่วนนี้คือการสเก็ตนะครับอะไรที่มันตรงไม่ตรงอะไรที่มันดูไม่ดีก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าเรากำลังร่างโครงมั่วๆอยู่นะครับร่างให้มันเกิดอ่าไอเดียเกิดอ่าเส้นคร่าวๆนะครับที่เราจะกะประมาณหรือตำแหน่งอะไรได้นะครับผิดพลาดก็ผิดพลาดไปนะครับ ค่อยมาตัดเส้นอีกทีทีหลังนะครับตอนนี้คือแค่กะระยะคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ นี่มันก็จะดูเป็นหลายๆเส้นทับๆกันอาจจะดูสับสนนิดนึงนะครับ คือคนดูจะสับสนไม่เป็นไรนะครับแต่คนวาดห้ามสับสนนะครับ <laughs> ถ้าผมสับสนสับสนเมื่อไหร่นี่ผมก็จบเฮเลยนะครับ <laughs> นี่ผมก็พยายามจำตำแหน่งที่ตัวเองต้องการเอาไว้นะครับอาจจะดูหลายๆเส้นหน่อยแต่ผมจำได้นะครับอ่า นี่ เนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มันดูไม่ดีผมก็จะเติมเส้นทับลงไปอีกเลยอีกเรื่อยๆเลยนะครับแบบนี้ครับ มันก็อาจจะดูสับสนงงงวยนิดนิดหน่อยนะครับหรือบางทีเราวาดไม่ตรงไม่ถูกใจเราก็สามารถดัดได้ตรงช่วงนี้นะครับ อืมนี่ประมาณนี้นะครับ ฟึบ เนี่ยผมก็ดูรู้สึกว่าใบเลื่อยมันมันสั้นเกินนะเพิ่มความยาวอีกนิดนึงดีกว่ามันจะได้เฟี้ยวนะครับนี่ผมก็เพิ่มให้มันตรงนี้เลยอ่ามันติดที่คลิปหนีบนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับช่างมันนะไปเติมนอกรอบเอา <laughs> นี่อันนี้คือหนามหนามหนามปีศาจนะครับหนามของเลื่อยนะครับนี่ ประมาณนี้ครับง่ายๆแล้วขีดๆไปนะครับยังไม่ต้องไปเน้นให้มันสวยอะไรมากมายนะครับ อืมให้มันดูแบบคร่าวๆก็พอ อ่านี่ครับประมาณนี้เลย นี่เติมรายละเอียดของผมด้านหลังหน่อยครับเดี๋ยวดูไม่ออกครับนี่ อ่าเราก็มาเหลือตรงนี้นะครับอ่าตรงเอวฟึบใส่ไปนี่คือเสื้อนะครับอ่า ตรงนี้คือแขนแขนขวานะครับ นี่ข้อศอกโอเค นี่ นี่นี่นิ้วโป้งตรงนี้นะครับขยับนิ้วโป้งมานิดนึงอ่าตรงนี้คือกางเกงนะครับก้นนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวไปดูการตัดเส้นแบบคร่าวๆกันครับอ่า แล้วนี่ก็คือช่วงของการตัดเส้นแบบคร่าวๆนะครับอ่าถ้าใครยังไม่ถนัดนะครับก็ให้ใช้ดินสอตัดเส้นก่อนได้นะครับส่วนใครชำนาญช่ำชองแล้วบ้าระห่ำแล้วก็สามารถใช้ปากกาแบบผมได้เลยนะครับ <laughs> ถ้าผิดพลาดก็ต้องเนียนๆไปนะครับระวังอย่างเดียวตรงใบหน้าเท่านั้นครับอย่าให้พลาดนะครับส่วนอื่นพลาดแล้วก็แก้ไขได้แบบเนียนๆเอานะครับฝึกประสบการณ์ไปนะครับ <laughs> สำหรับตัวเดนจินี่จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับแต่พอดูไปดูมามันกลายเป็นฮีโร่ซะงั้นเลยนะครับ <laughs> เรื่องนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับโดยเฉพาะฉากแอคชั่นนี่ผมดูแล้วมันเหมือนกับเหมือนกับหนังเลยนะครับนี่ถ้าเป็นทำเป็นภาคทรงคนแสดงนี่สงสัยน่าดูชมเหมือนกันนะครับ อารมณ์เหมือนคล้ายๆเหมือนกับอะไรนะซามูไรพเนจรเคนชินนะครับอพอไปดูปุ๊บเออก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันเข้ามันเอาเรื่องเลยอ่ะ นี่ถ้าเป็นเชนซอว์แมนได้ทำเป็นแบบฉบับคนเล่นนี่ผมว่ามันซีดเลยครับ <laughs> นี่ผมต้องคลั่งแน่เลย <laughs> นี่ รู้สึกว่าผมร่างตัวนี้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับก็พอจังดูได้นะครับนี่ นี่ ก็เท่ไม่หยอกครับภาพนี้ <laughs> เวลาเราตัดเส้นแบบคร่าวๆเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปตรงเส้นสเก็ตสีแดงเสมอไปนะครับอะไรที่เราชอบเราก็ใส่อะไรที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปเติมมันนะครับนี่ แค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าผมตัดเส้นแล้วก็ลงสีเนี่ยมันจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนนะครับ <laughs>
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up.